สลิมนะคะ เมื่อกี้ก็เดี๋ยวมีการเดี๋ยวจะส่งให้ดูสองคลิปเนาะ อันนี้เราชงเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราชงเสร็จแล้ว สีสันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเอ่อไมโลเนาะ ไมโลผสมกาแฟ อ่ะขอชิมหน่อยนะปอ เฮ้ยแบบ เออ กินเข้าไปก็เป็นเหมือนแบบ เหมือนเรากินไมโลอ่ะ มันไม่มีกลิ่นของกาแฟตัวนี้เลย อ่าทานง่ายนะคะหนึ่งซองทานได้สี่ครั้งนะคะหนึ่งซองทานได้สี่ครั้งนะคะ ก็คือว่าเราอ่ะ ตัดตัดตุดบางๆอย่างนี้นะตัดแค่นี้นะแล้วก็เทลงไปนะคะ ใส่ช้อนนะคะ แล้วก็ชง สำหรับคนที่มีหุ่นเหมือนพี่ปิมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ หุ่นอบอึมนะคะ ตอนนี้มีทั้งพุงนะคะ ด้านข้างด้านหน้ามีหมดเลยนะคะเอาเอาแต่ช่วงนี้ลงนะคะ แต่ช่วงบนไม่ต้องเอาลงนะนี่นะคะ <laughs> ลงไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ดูหุ่นพี่ปิมไว้นะ ดูหุ่นพี่ปิมไว้นะคะ ว่าบึกบึนมาก นะคะ เป็นหุ่นที่แบบบึกบึนนะคะ หน้าสวยนะคะ แต่หุ่นอืดอย่างเงี้ย มันก็แบบว่าอาจจะไม่มีใครมองเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกาแฟนะคะ กาแฟเนี่ยก็สามารถชงได้กับ ไม่ว่าจะเป็นเนสกาแฟมอคค่ามอคค่าหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นของร้อนทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าเออจะทานกับอะไรเนาะ ขอให้เป็นของร้อนนะคะ ทานเข้าไป อันนี้เดี๋ยวจะลองชิมนะ อืม ทานคู่กับกาแฟก็อร่อยเช่นกันนะคะ อันเนี้ย ต้องยกนิ้วให้เขาเลยค่ะ แอลสลิม Coffee ค่ะ